ดูสิครับ เพื่อนๆนานาลมโคตรแรง เราจะตกปลายังไงล่ะเนี่ย เออ ต้องโดนบากุนะ โอ้โห
สวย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 
โอ้โหปลาคลองนะ
ปลาคองปลาคอง
เป็นอะไรไหมอยู่ตรงต้นไม้ฮะ หย่อนลงไปกัดกระโดดยัดต้นไม้ตึก น่าจะไม่ได้ตัวนะผมว่านะ เพราะว่าน่าจะไม่ทัน กัดเข้าข้อจริงๆ โอ้ สามโมงเช้าแล้วนะ คลิปที่แล้วก็ฟ้าไม่เปิดนะครับแต่ก็กัดนะคลิปที่แล้วก็กัด สุดยอดสวัสดีครับนานะนักตกปลา ทักทายกันก่อนเนาะช่วงเช้า วันนี้ก็จะใช้เหยื่อตัวนี้เลย บาคุนะฮะ ตัวเดิมจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วสับไปเป็นสิบนะ ก็ยังใช้งานปกติบาบาคุบาบาคุนะฮะ ของนาแจ็ค ปลาก็น่าจะกัดปกตินั่นแหละแต่อาจจะต้อง ย้ำๆหน่อย เพราะว่า อากาศเย็นเนาะ ไปลุยกันครับ นาเข้าของน่าจะมีนะ ถ้ามีกัดแน่นอน แต่ลมโคตรแรงเลยดิ ตีไม่เคยแม่นเลย เผื่อลมระยะสามสิบองศานะฮะ เงียบกริบ มุมคลองเข้านามุมนาเข้าคลอง ไอ้ ต้นไม้ <laughs> เออได้ ไอ้ กัดสักตุ๊บหน่อยฮะ ไงก็เสี่ยงขนาดนี้แหละ โอ้ ในรอบหนึ่งเดือนน้ำก็ยังเหมือนเดิม โดนแล้วหนึ่ง เออ มาแล้วหนึ่ง <laughs> เต็มข้อเลยแม่น กัดเต็มข้อเลย เออ บากูนะฮะ เต็มข้อเลยสวยเนี่ยไซส์สวยนี่ ผ่านมาทางนี้พอดีนะฮะเดี๋ยวเรา มาย้ำแถวนี้ย้ำแค้นเขาเรียกย้ำแค้น แมตช์ที่แล้วแค้นไม่ได้ตัว แมตช์ที่แล้วนี่ กัดไม่เคยอยู่ ดูแมตช์นี้ดิจะได้ตัวไหม โอ้เข้าปาก น้ำใสกิ๊บเลยนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย สายไหล นะ มันกัดเต็มปากแล้วนะ ไม่ทันมันดึงออกฝั่งนู้นสวนฝั่งนู้น เออ อะไรวะบ่อนี้ เราจะไม่ได้ตัวใช่ไหมบ่อเนี้ย ตามมาตั้งไกลนะ จะไม่หมานใช่ไหมบ่อเนี้ย คลองนี้จะไม่หมานใช่ไหมเนี่ย ไม่เคยหมานเหรอคลองนี้ กินยากขนาดเลยเหรอ โอ้โห กัดที่สองตัวนะเมื่อกี้นะขึ้นมาสองตัว คลองโคตรสวยบอกเลย โดดใช่ไหม นี่ ขัดโดดที่ เจอบากุเข้าไป เข้าข้อเลย โอ้ เต็มกรามเลย ผ่าลกๆแบบนี้ มีตัวไหมเล่า ตูมตามสักทีดิ โอ้ เอ้า <laughs> กัดอะไรตรงนี้ แล้วก็ตัวนิดเดียว น้ำหนักก็ดีนะ ลมไปซะริ้วเลย เออ เฮ้ย อยู่ไหม โอ้ ตัวน้อย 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวขยับไปอีกสักหน่อย ไม่เกลียดกบยางบาคุเลยกัดทีนี่ ตัวน้อย โอ้ มันมีไซส์ว่ะตัวนี้ อันนี้เราตีแบบเสี่ยงๆลมนะ แต่ก็อยากตีเข้าคลองนะ <laughs> แต่มันไม่เข้าคลอง
โอ้โหดูถูกอีกแล้ว
หมายวิ่งหรือคลองครับ โอ้ โชว์ปลาหน่อยดินะ อือหือ สวยว่ะ สวยว่ะเฮ้ย ไปไหนนะ ไปไหนนะ ทำไมไม่มีอะไรล่ะ
สวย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 
โอ้โห ปลาคลองนะ
ปลาคองปลาคอง
กัดสวยไหม
ลุยต่อลุยต่อกัดสวย
แต่คลองโคนน้ำลึกเลย เอาวูมสักทีดีครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่มีปลาแล้ว คลองสวยนะเนี่ยไม่มีปลาเหรอ มัน
แสดงว่า
เฮ้ยมันตามเหยื่ออันนี้มาเปล่า
มันมันออกมากัดมันออกมากัดทีนึงไม่ไม่โดนมันตามมาอีก
มันมันมีคลื่นมารอบนึงแล้วผมว่า
เออโอ้สวยว่ะ
สวยเนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ย
ตัวนี้สวยเลยล่ะ
โทฟี่เลยเนี่ย
ตัวฟรีไหมเนี่ย โอ้โหสวยนะ
เยอะมา
นาอาซูตีไปรอบนึงนะฮะแต่ไม่โดนนะฮะ <laughs> ต้องเดิน เออ ต้องโดนบากุนะโอ้โห คลองน้ำล้นเนาะ บากุนะฮะเต็มข้อเลยบากุสีแดงนะ หางตีอ่ะหางตีโคตรผิวเลย นี่นะฮะ ใสสวยห้าขีดอยู่ เออเมื่อกี้เหมือนดูดอีกว่ะมอส เมื่อกี้เหมือนดูด เหมือนตามมาดูดจวบ แต่ก็ไม่เอา เป็นอะไรไหมอยู่ตรงต้นไม้ฮะ <laughs> หย่อนลงไปกัดกระโดดยัดต้นไม้ตึก น่าจะไม่ได้ตัวนะผมว่านะเพราะว่าน่าจะไม่ทันถ้าดิ้นทีหนึ่งผมว่าหลุดแล้วนะ ลองไปดูเผื่อได้ แม่หยอดลงรูปุ๊บกัดตึกเลย ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ น้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้เลยนะอันนี้หลังฝายนะ โอ้น้ำลึกเลยนะเนี่ย ไม่น่าได้ละ ไปยังไงวะเนะเดี๋ยวนะ หนึ่งอ๋อนี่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  ได้แล้วรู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 ้แล้วอ๋อ อ๋อ โอ้ หย่อนปึ๊กกัดตึกเลย หลังฝายน้ำล้น นี่มีฝายน้ำล้นอยู่ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นหูพุ่มมายาลาบไปหมด หย่อนเข้ารูกัดตึกเลยขวิดนี่กระโดดเข้ามายาลาบเลยตับ โอ้ อากาศก็เย็นนะ นี่สี่โมงโหอากาศเย็นเทียบแล้วเนี่ย โอ้ตามต่อครับ หลังฝายไม่น่าเชื่อต้นมายาลาไปเพียบหมด น่าจะเป็นหมายหมายสุดท้ายนะฮะตอนนี้ห้าโมงเย็นละมืดละ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้ เมื่อกี้กัดจ่อซะ เผาขนยกเลย ทางข้ามน้ำมา มากัดตรงนี้ใกล้ๆนี่ ใครจะไปเอาทัน อย่างนี้อย่างนี้ไม่กัดนะ พอปิดกล้องแค่นั้นแหละกัดเฉย เมื่อกี้ปิดกล้องกัดเฉย กัดแรงเลยนะ แต่กัดไม่โดน โอเคครับ คลิปนี้ กลับแล้ว อยู่จนมืดจนค่ำนะ อากาศก็เย็นๆ ก็ถามว่าปลากัดเยอะไหม เยอะมาก เยอะ แต่มันไซส์ไม่ใหญ่ มี trophy อยู่ตัวสองตัวนะครับ โอ้ข้างทุ่งนาเลย กัดมันมากวันนี้ อากาศก็เย็นทั้งวัน ไม่มีคำว่าร้อนเลย ไป กลับแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย